เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Florentino อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่า พี พี ริมูรุน่ารักมากนะครับผมเป็นฮีโร่ที่มี เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับสองช่องทางนี้แบบพี่ขอฟลอเรนหน่อยขอฟลอเรนหน่อยนะครับคลิปนี้ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับอันดับหนึ่งประจำซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับเขาก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมรู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับตัวของ Florentino นะครับถ้าไปอยู่ในมือคนเก่งๆเนี่ยตัวมันจะโหดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผมเล่นฟลอเรนไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ win rate ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกมอัตราชนะ หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดู rune item พลังแฝงของอันดับหนึ่งคนนี้กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับผมสีแดงใช้เป็น Rage สิบ เม็ดนะครับสีม่วงเป็น Assassinate สิบ เม็ดนะครับผมส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะใช้เป็น Dragon Claw นะครับพลังแฝงนะครับเขาจะใช้เป็น Explosive Shield นะครับผมออกแนวแท้งๆหน่อยนะมาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับผมเกมนี้เป็น Florentino ในตำแหน่ง offlane นะครับชิ้นแรกเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กนะครับพอเขาขึ้นเจาะเกาะชิ้นเล็กเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะข้ามไปเป็นออกรองเท้าเกาะก่อนนะทุกคนพอขึ้นรองเท้าเกาะเสร็จเขาก็จะออกเป็น Shield of the Lost นะครับชิ้นที่สี่เป็นดาบ The Diminisher นะครับเป็นดาบที่ยอดฮิตมากๆนะครับสำหรับ patch ปัจจุบันนี้นะครับ fighter หลายๆคนเนี่ยก็จะนิยมออกกันนะครับชิ้นที่ห้าเป็นทอยนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยเกราะสะท้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Florentino ในตำแหน่ง offlane นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ โอ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
มาครับมาดูฟลอเรนอันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับในเกมนี้อยู่ใน rank Supreme ประมาณเจ็ดสิบสี่ดาวนะครับผมเป็นคลิปต้นซีซั่นด้วยนะครับเจ็ดสิบสี่ดาวนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆนะครับตอนนี้ก็ชนเลนทางด้านตัวของฉีนะครับผมนานๆเราจะได้ดูกันนะครับตัว Florentino นี่ไม่ได้อัปเดตมาให้ดูกันบ่อยๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปฟลอเรนป่านะครับผมผมไม่อยากเอามาปนกันนะเพราะว่ามันคนละตำแหน่งไงเอาแบบลงสองคลิปติดกันไปเลยนะครับให้คนดูแบบรับชมให้หนำใจเลยนะครับนานๆฮีโร่ตัวนี้จะมาสักทีหนึ่งนะมาดูการเข้าเลนกันนะครับมือใหม่ผมยังไม่แนะนำนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะเป็นตัวที่ใช้ skill play สูงมากนะครับถ้าอยากจะเล่นให้เก่งเนี่ยลองไปเล่นในโหมดธรรมดาก่อนเอามาลง rank นะครับอ่าอันนี้เขายังไม่รีบเข้า creep นะ รู้สึกว่า เวลหนึ่งจะแพ้ฉี่หรือเปล่า ก็ รอให้ฉี่เขาเคลียร์ creep ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเก็บนะ อ่าป่าเขาลงมา gank ครับ ปาดอกโดนไหมโหฉี่ flick เลยนะ เสีย flick ไปแล้วครับผม อดได้ creep ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาเล่นตาม timing นะครับ ถ้าป่าจะมาเติมเนี่ย เราจะมัวเคลียร์ creep ไม่ได้นะครับ เราต้องไปบวกก่อนนะ เพื่ออาจจะได้ kill นะครับ ถ้าได้ kill มาเนี่ย มันก็รวยกว่าการที่เราได้เคลียร์ creep นะครับ อ้าวยังไงครับ ลำไปครับหนึ่งชุด อุ้ยตายได้เลยนะเนี่ย โหดอกไม่โดนครับ แต่ว่ามี flicker แล้วก็เก็บ first blood มาได้ครับ ตัวแรกก็ solo queue ไปเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าชนกับฉีเนี่ยยังไม่รีบเข้า creep นะครับ รอให้ตัวเองเวลสองก่อนถึงจะบวกต่อได้นะครับผมก็ดูเป็นแนวทางนะครับ เอาไปปรับใช้ตามนะทุกคน ต้องอาศัยความใจเย็นจริงๆนะ มาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ใกล้เวลสี่ละ ลุยละอ้อยมาเติมแบบนี้ครับ ออก fight ไม่ได้ครับ เข้าไปไป ulti ลำไปครับ เร็วมากเลยนะทุกคน ยังไง เจ็บสองนะครับ อ้าวเราได้ฉี่มาอีกหนึ่งครับ อีกตัวไหม โอ้โห ไม่ไหวครับ โหแต่ก็ลำสุดมากครับเมื่อกี้ จากเลือดเต็มๆนะครับ สองหนึ่ง อ้อยเขาต้นเกม damage ก็แรงด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้โชว์ skill play ให้คนดูแล้วนะ โหดจริงครับผม นี่นะผมถึงบอกว่ามือใหม่เนี่ยยังไม่แนะนำนะสำหรับตัวของเฟอร์เรนนะ ใช้ skill play สูงมากนะครับ เก็บดอกให้แม่นนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือต้องปาดอกให้โดนด้วยนะครับ ถ้าปาดอกไม่โดนก็คือลำไม่ได้นะ เฟอร์เรนนี่คือโดนขัดไปเลยนะครับ โอ้แล้วเขา build item มาเกมนี้เนี่ยบิวมาเป็นแนวแทงด้วยนะครับผมพลังแฝงก็แทงนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของเฟอร์เรนถึกแล้วก็ค้ำ fight ให้เพื่อนได้นานขึ้นนะครับ ไม่ใช่เซต damage ล้วนนะครับ ก็จะลำไม่แรงนะ แต่ก็ลำได้เรื่อยๆนะครับ เท่ากับว่าเป็นเซตใช้ skill play นั่นแหละ ต้องต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ อ่าแล้วโดนฉี่เปิดมาก่อนนะครับผม อ่ายังไม่เล่นนะครับ ไม่มั่นใจก็ยังไม่แปะ ulti นะ ขึ้นไปช่วยเพื่อนนะครับ ตรงนี้ยังไม่สี่นาทีนะ ไปเติมได้นะ เดินมาเผื่อมี fight นะครับ อ่า เราเจออ้อยไง เดินมาตั้งแต่เลนล่างนะครับ เอาสักตัวไหมนี่ครับ flick ใส่อ้อยไปเลย ขาป้อมครับผม ดอกไม่โดนนะครับ ก็ต้องเสียชีวิตไปครับผม อุ้ยเราฉี่เลือดไม่เต็มหลอดนะ ยังไงครับ ulti ก็ใกล้ได้แล้วครับผม เข้า wave ไหม รู้ทันนะ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็น Nightblade นะครับ อ่าแล้วโดนฉี่เดอะบอลเลอร์มาครับ ต้อง ulti กระโดดออกไปก่อนนะครับผม ลำต่อไม่ได้นะ ถ้าเมื่อกี้ลำต่อนี้โดน damage อ้อยก็คือตายเลยนะครับ ยังไม่กลับไปรีนะ ก็ดูแนวทางการออก item ได้นะครับ ขึ้นชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนหลังนะ แล้วแต่เกมด้วยนะผมว่าการออกของเนี่ยมันไม่ได้ fix นะครับ อ่า ตรงกลางลิเลียก็เก็บอ้อยมาได้ครับผม โอ้แต่ตรงกลางเพื่อนต้องมาช่วยลิเลียนะครับ ไม่งั้นป้อมกลางแตกแน่นอน อ่ะก็เคลียร์ wave ก่อนครับ เคลียร์ wave ก่อนได้เติมก่อนนะครับผม แปะ ulti ไปไม่โดนนะครับ แต่ว่าลำต่อได้นี่ไง เป็นไงครับ เจอ step เหลี่ยม ulti ฉี ปาดอกแม่นด้วยครับ เอาเพมากนะช็อตนี้ จังหวะแบบโยกหลบ ulti อ่ะโคตรเท่ สี่สองแล้วตอนนี้ ข้างล่างก็ปล่อยให้คีฟดันป้อมไปครับ เดินมา ลำอ้อยต่อครับ แปะไป เอาเอาแข็งสองครับทีนี้จิ้มไปครับ ตอนนี้เกมไหลมากนะครับ เฟอร์เรนเก็บไปแล้วห้าตัวนะ ขึ้นเป็น Shield of the Lost มาแล้วครับตอนนี้ อ่าเราฉี่เข้ามา The Baller ใส่ครับ แล้วดูเลือดเฟอร์เรนครับทุกคน เลือดนิดเดียวครับ แต่ส่วนเลือดเต็มหลอด ลำต่อและเก็บมาได้ครับเฮ้ย ช็อตนี้เวอร์จริงนะ ใครเห็นก็ว่าตายนะครับ เลือดแบบเหลืออยู่นิดนึงอ่ะ ส่วนเลือดเต็มหลอดตายครับผม นี่นะครับ skill play ของ top หนึ่งนะ อันตรายมากครับ ถ้ากดเจอใน rank คือ สองหนึ่ง ก็แทบจะเอาไม่ลงอยู่แล้วนะครับ อันนี้แบบเลือดข้อหนึ่งส่วนเลือดเต็มหลอดอะเวอร์จริงเวอร์จริง เจองี้ใครจะเล่นด้วยครับเนี่ย ฉี่เจอช็อตนี้เข้าไปผมว่าน่าจะใจเสียเลยนะครับ เจอเฟอร์เรนวิ่งหนีแน่นอน คือเขาเปิดก่อนหลายรอบมากนะครับ ฉี่แบบดักพุ่มสวยอยู่นะ แต่ว่าปิดไม่ลงจริงๆครับ เฟอร์เรนเขาสวนได้ไง ตอนนี้เหมือนว่าไล่ล่าเลยนะครับ วิ่งหาเลย พร้อมลำอ่ะ เดินปิดหัวปิดท้ายเลยครับ ยังไงครับตีมี่เข้ามาแต่ว่าโฟกัส carry ครับ เข้าไปลำคาป้อมเลยครับผม เสียชุบแล้วครับผม เพื่อนก็เก็บให้ครับ คือเล่นเฟอร์เรนเนี่ยก็ต้องอาศัยจังหวะกล้าเล่นด้วยนะครับ ตัวมันค่อนข้างนัวใน fight นะทุกคน เข้าแล้วต้องเข้าให้สุดอะ ถ้าปาดอกโดนมันก็ไหลได้เรื่อยๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเฟอร์เรนเนี่ยเป็นฮีโร่ off tier ต้นๆของเกมเลยนะครับ แล้วมาอยู่ในมือคนที่เล่นเก่งด้วยเนี่ย น้อยมากนะครับที่จะแพ้เลนนะ นอกจากว่าป่าอีกฝั่งเนี่ยเขาจะมาปั๊ม สองหนึ่ง ในเลนนะครับ ก็จะทำให้เฟอร์เรนแอบเล่นยากเนาะ แล้วก็มีฮีโร่ที่จุกดอกเฟอร์เรนนะครับทำให้เฟอร์เรนปาดอกไม่โดนก็เล่นยากนะครับ อย่างเช่น ลอเรียลมูลาดนะครับ ไอ้พวกนี้มันก็จะเน้นแบบตอดตอดเฟอร์เรนเนาะ ถ้าเฟอร์เรนปาดอกไม่โดนเนี่ย มันก็ลำไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เฟอร์เรนเล่นยากอะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ skill play ผู้เล่นนะ ผมก็บอกไม่ได้นะว่ามูลาดเนี่ยมันก็ไม่ได้ชนะทางเฟอร์เรนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเฟอร์เรนเขาปาดอกโดนมูลาดก็มีโอกาสโดนเฟอร์เรนฆ่าตายได้เหมือนกันนะ skill play ล้วนๆครับเกมนี้ ตัวแพ้ทางแต่ถ้า skill play เก่งเนี่ย มันก็ชนะได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็แปดนาทีแล้วนะครับผม โดดเข้าไปหาตีมี่นะครับ เน้นลำสุดนะ อ่า อย่างนี้เรียบร้อยครับ คือเขารอ ulti ตีมี่หมดก่อนเนาะ เข้าไปจิ้มเลย เจ็ดตัวแล้วนะครับตอนนี้ เหมือน boss map เลยนะ สองหนึ่งในเลนเขาเกือบฆ่าได้นะครับ ปิดไม่ลงจริงๆนะครับ นอกจากลุมเท่านั้นนะ มาแล้วครับ ดาบ fighter นะ ไอเทมชิ้นนี้ก็จะทำให้เฟอร์เรนถึกตอนที่เข้าไปนัวใน fight นะครับ ก็คล้ายๆ skill สองโอเมนเนาะ มาดักพุ่มนะครับ อ่าเรา flick ใส่อิกกี้เลยครับ เข้าไปลำในป้อมเหมือนเดิมครับผม คิดไวทำไวนะ เจอปุ๊บก็คือใส่เลย เดี๋ยวเรามารอดูช็อตขึ้นบ้านกันนะครับ เขามีวิธีการขึ้นบ้านยังไงนะ ต้องกลับไปรีเลือดก่อนนะครับผม เกมนี้คือเล่นชิลมากเลยนะครับ ตัดเลือดอิกกี้ก็ไม่น่าเอาเฟอร์เรนอยู่นะ ลำขนาดนี้ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ตัดเลือด อ้าว แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นกันก่อนนะครับ เทนแรกตีมี่นะ เป็น roam แรกกับ roam นะครับ ยังมี Vanguard ดัน wave ให้อยู่นะครับ เข้าสวยทุก wave เลยนะ อันนี้เขาเดินมาทำล่างนะครับ เพื่อนก็ดึง fight ไปทางด้านบนนะ ทางนี้ก็มาตีป้อมล่างนะครับ damage น่ารักมากเลยนะทุกคน เฟอร์เรนนี่ดันป้อมไม่เก่งนะครับ อ่าเราโดนเดอะบอลเลอร์ครับ ยังไม่ตัดสินใจลำนะ น่าจะรอเพื่อนนะครับ เอาชัวร์ มันก็เข้าใกล้สู่ late game แล้วนะครับ แต่ถ้ามีตัวหลุดมาเนี่ยผมว่าเขาเอาแน่นอน ชิ้นต่อไปจะออกเป็นทอยนะครับผม มีคนหลุดมาไหม ดักด้วยความใจเย็นนะครับ อ่ามาละ เข้าไปแปะ ulti ใส่ทีรีครับผม ลำยังไม่สุดนะครับ ให้ตีมี่เขาเสียชุบไปก่อนนะ อุ้ย โดนปาติขัด warp ไง ได้ buff ฟ้านะครับ ทำล่างก่อน wave ตก ต้องให้ wave ดันตลอดนะครับ เว้ยแต่รู้สึกข้างบน ข้างบนแพนด้าครับ เข้าไปเล่นแล้วเก็บฉี่มาได้นะ เพื่อน fight กันแล้วนะครับ fight ชนะด้วยเนี่ย จบได้เลยหรือเปล่า ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะจบได้เลย อีกฝั่งเหลือแค่สองตัวเองนะครับ ก่อน fight คาป้อมไหม โอ้โห โดน damage ป้อมแน่นอนนะครับแบบนี้ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในระยะเวลา สิบเอ็ด นาทีนะทุกคน skill play นี่คือของแท้เลยนะครับ ลำโคตรตึง ช็อต outplay มีตั้งหลายช็อตนะ โหดจริงครับ สมเป็น top หนึ่งนะทุกคน อ่า ดาวที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับผม แต้ม เก้าพันสามร้อย อ่ะ ได้เหรียญทองนะครับ แต้มเยอะมากเลยนะ เก้าพันสามร้อย สำหรับช่องทางการติดตามของ Florentino คนนี้นะครับ เขามีช่องทาง TikTok นะครับ ช่องนี้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของเขาเนี่ย อยากที่จะเข้าไปติดตามเนี่ย ก็เข้าไปติดตามใน TikTok ช่องนี้เลยนะครับ การันตีครับผม โหดจริงก็ประมาณนี้นะครับ กับแนวทางการเดินเกมของ Florentino ในตำแหน่ง offlane นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นในตำแหน่งป่านะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะลงให้ต่อเนื่องเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ